วันนี้นะคะถือว่าเป็นวันดีค่ะพี่บิณฑ์พร้อมด้วยทีมดารากู้ภัยตื่นแต่เช้านะ
จ้าพี่
ตี 5คุณผู้ชมมาทำดีเพื่อพ่อค่ะด้วยการเปิดโรงทานพร้อมกับแจกของแล้วก็มอบเงินให้กับพี่ๆแท็กซี่นะคะคนหาเช้ากินค่ำจำนวน 1,000 คัน
โอ้โหเยอะนะ
เรือนขวัญดูภาพมุมสูงนี้ก่อนโอ้โหคนมารอคุณผู้ชมพี่แท็กซี่เนี่ยมาจอดรถกันแบบโอ้โหเต็มลานย่านถนนนิมิตรใหม่ค่ะปากซอย
นี่ไง
64/4 ค่ะแล้วคันแรกที่มารอนะคุณผู้ชมนะคะก็มาตั้งแต่ 4 โมงเย็นของเมื่อวานนี้
โอ้โหคุณมาจองคิว
มารอนะคะซึ่งนะคะก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อคันแรกเลยนะคะที่มารับเงินไปจากพี่บิณฑ์เนี่ยค่ะนะคะแจ๊กกะลีนไปส่องมาแล้วค่ะเลขทะเบียนก็คือ1
ว่า ค่ะ
มม้าคอควาย 4313 นั่นเองนะคะ
โอ้คุณพี่เขามีความอดทนมากเลยนะมาคันแรก
ใช่มาตั้งแต่ 4 โมงเย็นน่ะคุณผู้ชมนะคะส่วนบรรยากาศก็คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ค่ะพี่บิณฑ์แล้วก็น้องชายฝาแฝดพี่ไทยเอกพันธ์นะคะรวมไปถึงหวานใจสาวทัพทิมเพิ่งกลับมาจากเวียดนามค่ะรวมไปถึงพี่โบ๊ทค่ะก็ช่วยกันแจกข้าวของในคนละไม้คนละมือให้พี่แท็กซี่ไล่ไปทีละคันเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
โอ้ อืม ค่ะ
พร้อมกันนั้นค่ะพี่บิณฑ์ยังเปิดโรงทานให้ทีมงานเนี่ยทำผัดไทยเสิร์ฟร้อนๆคุณผู้ชมจากเตาแพ็คใส่กล่องแล้วก็ยังมีปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ให้พี่ๆแท็กซี่ทุกคนด้วยเพราะว่ามันมาแต่เช้านะคะน่าทานมาก
ค่ะ อุ้ย
พี่แจ๊กกะลีนตอนแรกว่าจะไปทำข่าว
แล้วเป็นยังไงคะ
สักพักเห็นเขายุ่งช่วยแพ็คของเลยค่ะนี่ต้องแพ็คต้องช่วยแล้วค่ะเพราะว่าคนรอเยอะจริงๆ
อ๋อ เออจริงค่ะ
คือไม่ใช่แค่พี่แท็กซี่นะคุณผู้ชมชาวบ้านแถวนั้นน่ะนิมิตใหม่ลำลูกกาเขาก็มาทานด้วยนะคะเรียกว่างานนี้ทุกคนทำด้วยใจจริงๆและพี่บิณฑ์ก็ไม่ได้ทิ้งพ่อแม่พี่น้องที่ชายแดนนะคะเพราะแกบอกเลยหลังจากเสร็จงานนี้นะคะแกก็เตรียมไปเปิดโรงครัวให้กับผู้อพยพที่จังหวัดสระแก้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
บ้านเกิดแกเนี่ยแหละค่ะเอาเป็นว่าเราไปฟังเสียงทั้งหมดนะคะจากทีมของพี่บิณฑ์กันเลยค่ะ
โอ้
ถ้าเป็นชาวบ้านคือวันเกิดของในหลวงนะครับวันเกิดของในหลวง
เฉลิมพระชนมพรรษา
ก็เราอยากจะมาทำความดีกับในการทำความดีคือมอบถุงยังชีพให้กับ
พี่น้องแท็กซี่
พี่น้องแท็กซี่ที่หาเช้ากินค่ำ อย่างน้อย500 บาทนี่เขาก็ถือว่าได้เป็นค่าเช่ารถในวันนี้ 1,000 ชุดครับ 1,000 ชุดแล้วก็เผื่อไว้ประมาณ 1,200 เผื่อไว้
เผื่อไว้นะครับ
ครับ 13 ถึง 15 กิโลโครงการของเราคือเราจะไปที่มีจะเปิดที่ใหม่ก็คือสระแก้วนะครับเป็นบ้านของเราเลยสระแก้ววัฒนานครทางมูลที่กันอยู่ก็จะเอา โรงครัวนี้ไปตั้ง อยู่นั่น
ฝากบอกด้วยนะคะว่าน้ำท่วมที่น่านแกก็ไม่ลืมนะเพราะว่าโรงพยาบาลหลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นน่านสุโขทัยเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ค่ะ ใช่
เรียกว่าคนไทยไม่ทิ้งกันทุกพื้นที่นะคะถ้าพี่บิณฑ์ไปตรงไหนได้นะแกจะไปทุกที่เลย
อืม ค่ะ นะเราก็ช่วยกันนะคะที่เห็นแล้วก็อิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจไปด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ